มาต่อครับผมหลังจากเมื่อคืนนะครับ จบไปประมาณสัก4 ทุ่มนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงหน่อยๆนะครับ7 โมงหน่อยๆพระอาทิตย์ยังไม่โผล่เลย ขอถ่ายรีวิวจบงานหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีงานต่อที่จะต้องไปทำนะครับผม เดี๋ยวให้ดูงานกันก่อนนะครับ ย้ำนะครับผมคันนี้ปรับคลื่น ผิวที่เกิดจากการทำสีมานะครับ ปรับได้เท่าที่ปรับได้นะครับ อาจจะไม่เรียบนะครับได้สักประมาณสัก 80 ถึง 85% นะครับ เพราะว่าถ้าเยอะไปกว่านี้ แลคเกอร์จะหมดเอานะครับ แลคเกอร์จะทะลุเอา อันนี้จะบอกว่าเป็นงานขัด5 step ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ต้องมีการลงกระดาษทรายด้วย สุดสวยอยู่นะครับผมก็รอเจ้าของรถมารับช่วงสายๆนะครับ ปรับสีรอบคันครับผม คันนี้เคลือบแบ็คตัวพรีเมียมเลยนะครับ โอเคครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจติดต่ออยาก จะส่งรถขัดเคลือบสีนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะ ติดต่อทางเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับผม 061-986-0471 ช่างหนุ่มนะครับเป็นทางเบอร์โทรและไลน์ โอเคครับคุณผู้ชม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะพยายามอัปโหลดผลงานดีๆและสาระที่เกี่ยวกับงานขัดเคลือบสีหรืองานซ่อมสีตัวถังรถยนต์ ลงเพื่อเป็นประโยชน์อยู่เรื่อยๆนะครับผมขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ